สวัสดีค่ะร้านข้าวแกงเราก็มีหมี่ผัดนะคะหมี่ผัดของร้านข้าวแกงก็เป็นสูตรหนึ่งที่อร่อยนะคะถ้ายังไงก็ลองชิมกันดูนะคะ วัตถุดิบที่ใช้ในการทำน้ำหมี่นะคะก็มีน้ำตาลปี๊บค่ะน้ำตาลมะพร้าว น้ำกะทิสดนะคะ ใส่ในอัตราส่วนที่ ปริมาณที่พอดีนะคะจะออกมาในสูตรที่กลมกล่อมแล้วอร่อยนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะก็ใส่เส้น การใส่เส้นนะคะใส่เส้นเนี่ยค่ะน้ำเดือด1 นาทีนะคะ1 นาทีเป๊ะพอดีเนี่ย ต้องเอาขึ้นจากไฟเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เอาน้ำร้อนออกนะคะแล้วก็ เอาเส้นเนี่ยค่ะ เอามาน็อกน้ำเย็นนะคะเขาเรียกน็อกน้ำเย็นจะทำให้เส้นเหนียวแล้วก็นุ่ม เทคนิคการผัดนะคะให้มันอร่อยนะคะ นี่คือ เส้นหมี่กับน้ำหมี่นะคะใช้ในการทำหมี่ผัดอะค่ะน้ำก็ทำไว้แล้วก็เส้นก็ลวกเสร็จก็เอามาผัดนะคะอุปกรณ์ที่ใช้ ในการผัดเนี่ยค่ะ ต้องไม่ใส่ผงชูรสนะคะหรือรสดีเครื่องปรุงแต่งทุกชนิด อัตราส่วนผสมที่มันพอดีนะคะ น้ำตาล น้ำกะทิ แล้วก็เครื่องแกงพริกเนี่ยค่ะที่เราใช้เนี่ยค่ะเครื่องน้ำหมี่เนี่ยค่ะ ถ้าใส่ในอัตราส่วนที่มัน balance กันเนี่ย มันจะทำให้มีรสชาติกลมกล่อมแล้วก็อร่อยค่ะ ว่างๆลองมา ชิมดูนะคะ มาชิมกับข้าวนะคะมีกับข้าวเด็ดๆอร่อยๆหลายอย่างค่ะ เน้นสมุนไพรไทยนะคะ ใช้คำว่าบ้านบ้านข้าวแกงพื้นบ้านลานสกานะคะเราจะมี กับข้าวที่เป็นสมุนไพร ต้องของใหม่สดสะอาดนะคะร้อนนะคะต้องร้อนๆแบบนี้ค่ะยุคนี้ ยุค ทานอะไรก็ต้องนึกถึงการฆ่าโควิดกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะมีผัดต้องทานกับผักนะคะ แล้วถึงจะอร่อยรสชาติมันถึงจะกลมกล่อมผักนะคะ ผักของเราเนี่ยเป็นผักหลังร้านนะคะ ใช้ มะม่วงค่ะใช้ถั่วหอกใช้ผัก ใช้บัวบกนะคะ บัวบกหลังร้านนี่ปลูกไว้เยอะมาก ใบมะเม่าค่ะ อันนี้ต้นแส้แล้วก็ อันนี้คือผักชีล้อมนะคะ ผักชีบ้านๆ แล้วก็ อันนี้ดอกอัญชันนะคะ ดอกอัญชันนี่ต้องทานทุกวันนะคะ มีประโยชน์นะคะ หลังร้านเรามีเยอะแยะเลยค่ะ ปลูกไว้แล้วก็พริกนะคะ หมี่ผัดต้องทานกับผัก แบบนี้นะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ แล้วก็นี้เรามียอดสั่ง ออเดอร์ของลูกค้านะคะ เราก็เลยทำเยอะหน่อยค่ะ เดี๋ยววันนี้ จะส่งถึงมือลูกค้า ถ้ามาทานที่ร้านก็ได้ค่ะ มาสั่งไปทานที่บ้านก็ได้ ช่วงยุคโควิดนี้สั่งที่ทานที่บ้านดีที่สุดค่ะ